เฮงครับ เฮงเฮ้ยเสือน้อย <laughs> เสือน้อยเหรอลูกเสือน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันพุธนะคะ เมื่อเช้านี้แม่เข้ากรงเด็กๆนะคะ คือตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ เข้ามาหาเด็กๆ อ่า ก็เคลียร์อะไรในบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่อยออกมาหาเด็กๆข้างบ้านนะคะ มาเคลียร์กรงให้แล้วก็ <laughs> แล้วก็ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปเด็กๆ อ่า ชบา มะขาม พวกมะขาม พวกกรงของชบา อีกกรงหนึ่งนะคะ กรงข้างบ้านทั้งสองเลย จ๊ะเอ๋ สายทานหล่อจังเลยลูก ทำไมทำเป็นหูบินแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ หูบินนะคะ หูบิน <laughs> มะขาม ใครบ้าง น้ำตาลทราย ใครนี่ โอ้ย กำไล ส้มโอ นี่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  คนนี้ไข่มุก ไข่มุกก็ทำหมันแล้วนะคะ น้องไข่มุกไม่เคย ไม่เคยดื้อ ไม่เคยอะไรกับเขาเลยนะคะ น้องไข่มุกเป็นพี่น้องกันกับ อ่า อ่า กำไลไข่มุกเฮงเฮงนะคะ โอ้ย ฝนตกเห็นฝนไหมคะ มัน มันน่าเบื่อมากค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ฝนแล้วนะคะ โอ้ย นอนพักผ่อนแต่ลูกฝนตก ฝนตก ลูกฝนตก อยู่ อยู่ในกรงนี่แหละดีแล้วนะ ออกไปไม่ได้นะ มีที่อยู่มีอาหารกินก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุน หลายๆอย่างของพวกหนูก็ดีแล้วนะลูก เป็นบุญของพวกหนูเลย เป็นบุญของพวกหนู ได้มีโอกาสกว่าหลายๆชีวิตนะลูกนะ อันนี้ใส่ถาด ใส่ถาด อ่า ถาดอาหารของพวกเขานั่นแหละค่ะ ถาดสวยๆไม่ได้เอาเข้ามา มะขามอยู่ชั้นของพวกเขาก็ลุยหมดแล้วนะคะ โอ้ มัน มันปีแล้วเนาะ ปีกว่าแล้วมันบางทีมันโดนละอองฝนหรืออะไร แต่ตอนนี้ก็ปิดบังไว้ให้ดีแล้วค่ะ ฝนฝนไม่ได้เข้ามาแล้วนะคะ ก็ ก็ฝนตกแบบนี้พวกเขาก็คงจะนอนพักผ่อนนะคะ อุ๊ย สายฟ้า มืดตึ๊บเลย ตาก็สีเหลือง มะขามก็เริ่มดื้อค่ะ ใครเนี่ย โอ้ย เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาในกรงเด็กๆแล้ว นี่เฮงเฮงตัวสีซ้ายมือนี่ค่ะ สีนิลกับเฮงเฮง เฮงเฮงนี่เขาเคยเป็นภาวะทองแดงนะคะ ภาวะทองแดงที่พาไปทำหมันตอนนั้นคุณหมอเช็คดูเขามีไข่ลงถุงแค่ข้างเดียวนะคะนะคะ อันนี้ใคร โอ้ย ชวนชมหรือชบาเนาะ นี่ อยู่ในโอ่งนะคะ อยู่ในบ้านก็มีนะคะ เคยเป็นภาวะทองแดงไข่ลงถุงข้างเดียวก็ตกใจนะคะ ตอนแรกก็ตกใจ นึกว่าเขาจะต้องทำหมันแบบครั้งเดียวเหมือนตัวผู้ทั่วไปเนี่ยค่ะ เฮงๆตัวเนี้ย แต่ว่าไข่อีกไข่หนึ่งอะมันไปอยู่ที่เอ่อตรงข้างข้างขาหนีบของเขาอะค่ะ คุณหมอก็เลยต้องผ่าสองทาง ผ่าตรงไข่ปกติกับผ่าตรงข้างขาหนีบ เปิดแผลเอาเอาไข่เอาไข่เขาออกมา กลายเป็นผ่าสองที่น่าสงสารมากเลยนะคะ ตอนนั้นตอนนั้นเฮงๆเนี่ยค่ะ ได้ทำหมันสองที่เลยค่าทำหมันคุณหมอก็คิดเป็นค่าเดียวกันกับของตัวเมียเลยค่ะ ดีแล้วนะคะที่คุณหมอมีฝีมือพอสมควรไม่งั้นมันจะเกี่ยวกับอ่าเขาเกี่ยวเกี่ยวกับพวกสายอ่าสายอ่าสายฉี่ของพวกเขานะคะในในท้องของเขานี่แหละค่ะ ถ้าหมอไม่มีฝีมือก็ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องฉี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็บอกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะผ่านมาแล้วรอดตาย ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ